แล้ววันนี้ก็คือคอมโบสุดโหดของทีม Persona Hell Reaper Round 450 Kick เหมือนในอนิเมะเป๊ะ Extreme Dash Court Adjustment Let's go Beyblade X สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับก็ก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการทดลองถ่ายคลิปโดยการเอาคอมโบในอนิเมะเบย์เบลดเนี่ยมาใช้กับเบย์เบลดในชีวิตจริงใช่ไหมหลายๆตัวมันค่อนข้าง work แต่มันก็ยังอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ อาจจะต้องเอาไปปรับใช้บ้าง แต่โดยรวมมันก็ค่อนข้างดีกว่าสต็อกคอมโบ แล้วหลังจากลงคลิปนั้นไปก็เจอหลายคอมเมนต์มากเลยครับที่บอกว่าผมอยากให้พี่ทำคอมโบในอนิเมะตอนที่ 98 ของซีซั่น2ที่เป็นตอนที่เบิร์ดสู้กับรันสึซึ่งผมขอบอกไว้นะตรงนี้เลยว่า ทำแน่นอนครับก็คือคลิปนี้เลยจริงๆมันเป็นคอมโบที่ผมสนใจมานานมากแล้วนะเพราะว่าผมก็เห็นในตัวของมังงะมาก่อนแล้วแล้วมันเป็นคอมโบที่น่าสนใจคือเรื่องของการใช้งานไม่รู้หรอกว่ามันจะเก่งหรือไม่เก่งในชีวิตจริงแต่ในเรื่องของ story มันคือการรวมพลังของทีม Persona ที่มันโคตรเท่และเป็นการโชว์ศักยภาพของเบิร์ดในเรื่องเบเบดที่หลายคนรอกันมานานครับและวันนี้ก็คือคอมโบสุดโหดของทีม Persona Hell Reaper ของคาซามิเบิร์ดไปดูวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมกันเหมือนทำอาหารเลย โอเคครับและนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะเตรียมมา Hell Reaper แบบเดิมๆเลยนะ Hell Reaper ที่ไม่ใช่ของผมด้วยซ้ำ <laughs> แต่เอาออกมาถ่ายคลิปบ่อยเหลือเกินพูดถึงอนิเมะนิดนึงว่าคอมโบเนี้ยมันเป็นคอมโบที่เกิดขึ้นในช่วงตอนท้ายๆของซีซั่น2ก็คือกำลังจะจบซีซั่นแล้วมันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากแล้วคู่ต่อสู้ของคาซามิเบิร์ดเนี่ยก็คือรันสึครับซึ่งรันสึเนี่ยเป็นผู้ใช้ของ Perseus Dark จริงๆมันไม่ใช่สีนี้นะมันจะเป็นสีนี้แต่อย่างที่เรารู้กันคาซามิเบิร์ดไม่ชนะเลยในอนิเมะแต่ครั้งนี้เปลี่ยนไปครับเพราะเป็นการรวมพลังของทีม Persona มาดูวัตถุดิบกันอีกครั้งหนึ่งวัตถุดิบในคอมโบนี้เราจะต้องมี Hell Reaper ของคาซามิเบิร์ด Shark Scale ของ Maiden Meko Wizard Arc ของนานาอิโรมัลติเรามาประกอบกันเราจะใช้ล็อกชิปเป็น Hell นะครับเพราะว่านี่คือตัวของคาซามิเบิร์ด Main Blade ยังคงเป็น Reaper อยู่ Acid Blade เป็นราวที่มาจาก Wizard Dark Ratchet เป็น 450 จาก Shark Scale และสุดท้ายยังคงคอนเซปต์การวิ่งของ Hell Reaper นะครับก็จะเป็น Bit Kick และเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็น Hell Reaper Round 450 Kick เหมือนในอนิเมะเป๊ะอย่างเท่หูเท่อะมันดู balance มากเลยนะครับแล้วผมก็คิดว่าถ้าเป็นตามอนิเมะเนี่ยตัวของ Acid Blade ก็จะช่วยในเรื่องของการลดแรงกระแทกลงได้รวมถึงตัวของ Ratchet 450 จะช่วยทำให้ความสูงของเบเบดตัว CX ตัวนี้เนี่ยมีความลดลงหรือเตี้ยลงทำให้มุมปะทะของตัว Main Blade จะดีขึ้นเมื่อเจอกับ Perseus Dark เพราะว่า Perseus Dark ค่อนข้างสูงครับเนี่ยก็จะค่อนข้างจะเจาะจะงัดขึ้นหน่อยนึงอะไรแบบนี้เรื่องราวความประทับใจที่มีการรวมพลังของทีม Persona ผมให้เต็ม 10 ดีไซน์ความสวยงามและการเล่นสีผมให้เต็ม 10 แต่การเอาไปเล่นมันจะชนะ Perseus Dark ได้จริงๆหรือเปล่าเราลองไปดูกันครับไป จ้ะอีกซ่อโอเคมาและนี่คือการทดสอบเจ้า Hells Reaper ดูยังไงมันก็สวยมากเลย สวยจริง มาเจอกับคู่ปรับในอนิเมะ Pursuit Dark เพราะนี่น่ะคือการรวมพลังของทีม Persona ทั้งมัลติทั้งคุณเมเดน ผมจะต้องเอาชนะมันให้ได้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแข่งกัน 4 คะแนน ลุย Hells Reaper ปะทะ Pursuit Dark Ready set 3 2 1 go shoot ไปครับ ฮึบอุ้ยโจมตีสวย ยังไง เอาเอ้ย ตีแรงมาก Hells Reaper ค่อนข้างตีแรง Pursuit Dark เริ่มเสียแรงแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นไทยป้องกัน เหมือนเราจะเสียแรงมากกว่า โอเค 1-0 round 2 ready set 3 2 1 go shoot โอ้ burst finish Hells Reaper นำขึ้นมา เป็น 2-1 นี่แหละข้อเสียของพวกสายป้องกันน่ะ มีโอกาส burst ได้มากกว่าสาย balance แล้วก็สายโจมตี Ready set 3 2 1 go shoot ไปรับ ไปเลย Extreme Dash Call Judgment
クロールジャッジメント。
ไม่ X เลย นิ่งเลย แล้วแย่แล้วเราจะโดน spin คืนเหรอ น่าจะสู้ไม่ไหว ถ้าเกิดว่าตีไม่ออกหรือตีไม่ burst แพ้ spin แน่ๆ เรียบร้อยครับ ราคา คะแนน 2 เท่า Ready set 3 2 1 go shoot Call Judgment ไป
力を尽くせ。なあ、もう行っていいよな。俺の相棒。
Call Judgment ของจริงฮาซามิ burst ในที่สุดก็ชนะแล้ว ตอนนี้คะแนนนำไปอยู่ที่ 4-2 ครับ คลิปมันน่าจะสั้นไปเหมือนคลิปที่แล้ว หลายคนอาจจะยังไม่จุใจกับคอมโบนี้ เพราะว่าน่าจะเป็นคอมโบที่หลายคนอยากดูครับ แถมให้แล้วกัน ไปเจอกับทีม meta ในเมื่อนี่คือการ custom ที่ผมว่ามันเจ๋งมากๆ แล้วมันก็น่าเอาไปลงแข่งอยู่นะ ใครเอาไปลงแข่งก็มาบอกผลได้นะครับ เราลองไปเจอกับทีม meta สุดโหดกันว่าจะเป็นยังไง และนี่คือทีม meta ในวันนี้ Phoenix Wing 170 Level Wizard Rod 360 Ball Emperor Blast W 960 Hexa คู่แรก Hells Reaper Phoenix Wing Ready set 3 2 1 go shoot ไปครับ โอ้ over เอ้ย กลับไม่ได้ เรียบร้อยครับ 2 แต้ม เลเวลวิ่งออกเองเฉยเลย ตอนนี้ Hells Reaper นำไป 2-0 Hells Reaper เจอ Wizard Rod Ready set 3 2 1 go shoot ไปครับ ได้ไหม Call Judgment ไม่ Claw Judgment ยังไง ไม่ Extreme แล้วหมดแล้วไม่ขึ้นเลยรอบนี้ แพ้ spin นะ เราจะเสียศูนย์นะเราตอนนี้เรานำอยู่นะ อีกทีมจะได้แต้มแล้วนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเจอ Wizard Rod สักอย่างเนี่ยเรียบร้อยครับผมคู่ที่3 Hell Ripper เจอกับ Emperor Blast 3 2 1 go shoot เอ้ยยังไง อุ้ยตีแรงมาก Emperor แรงมาก ตัวเขาหนักนะครับ Emperor เนี่ย และยังไง โอ้สู้แรงหมุนไม่ไหวเลย เรียบร้อยครับแรงหมุนยังคงสู้ตัวที่ปรับแต่งมาเป็นอย่างดีไม่ได้รอบที่4ผมส่ง Phoenix Wing มาเพื่อแก้มือ Hell Ripper เจอกับ Phoenix Wing มาตัดสินกันไปเลยระหว่าง Bey Time Shift กับพลังแห่งมิตรภาพแหละใครจะชนะ 3 2 1 go shoot ไปเลย Burning Maneuver ไปสิ เรียบร้อย เจอ Phoenix Wing เข้าไปและในวันนี้ ทีม Meta เป็นฝ่ายชนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรีวิวทดลองคอมโบจากอนิเมะนะครับ Beyblade X ตอนที่ 98 ก็จะเป็นตอนที่คาซามิเบิร์ดสู้กับรันสึเจ้าเพอร์ซิวดาร์กนะครับแล้วก็ในเรื่องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับชัยชนะมาอย่างขนาดนั้นแต่ก็เป็นการได้โชว์พลังของคาซามิเบิร์ดอย่างเต็มที่นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นการโชว์ความสามารถของ Beyblade CX ที่มีการผสมผสานแล้วก็รวมพลังกันได้เป็นคอมโบต่างๆในอนิเมะด้วยก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นคอมโบที่ค่อนข้างโอเคนะถึงแม้ผลลัพธ์ในอนิเมะจะเป็นเพียงแค่การเสมอแต่ฉากนั้นคาซามิก็ชนะใจคนดูทั่วโลกไปหมดแล้วครับในเรื่องของการใช้งานจริงผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะด้วยความเตี้ยที่ลดลงมันสามารถเอาเข้าไปปะทะกับเบเบตัวอื่นได้แบบไหลลื่นมากขึ้นการวิ่งดูนิ่งขึ้นแล้วก็มีการก่อ Extreme Line ที่ค่อนข้างโอเคเลยครับอาจจะไม่ใช่คอมโบ meta แต่ก็เป็นคอมโบหนึ่งที่สร้างสรรค์แล้วก็น่าสนใจใครอยากรู้ว่าคอมโบอนิเมะเป็นยังไงผมก็ลองให้ดูแล้วใครมีชิ้นส่วนครบก็ลองเอาไปใช้แข่งดูได้นะนั่นครับมีคอมโบไหนเบเบตัวไหนที่อยากดูก็คอมเมนต์บอกได้เลยแล้วเจอกัน คลิปต่อไป Go Shoot!